ปลูกฝังคุณธรรม ด้วยกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ ในเด็กปฐมวัย ด้วย Kids BKM MoDeL บริบทของสถานศึกษาที่มีพื้นที่ติดชายขอบ และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาและภาษา มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้มีความเท่าเทียมเสมอภาคทางการศึกษา โดยไม่แบ่งแยกทางความแตกต่างของแต่ละบุคคล ประสานความร่วมมือบนความแตกต่างมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนานักเรียน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกิดจากการสะท้อนความคิดของผู้ปกครองของนักเรียน และให้นักเรียนเป็นคนระดมความคิดเรื่องที่อยากจะเรียนรู้สู่การออกแบบกิจกรรม เพื่อส่งเสริมเด็กๆ ให้มีคุณธรรมไว้ทั้ง 4 คุณลักษณะคือ ความพอเพียง ความมีสัมมาคารวะความมีน้ำใจและความมีวินัย และสอดคล้องกับเรียนดี มีคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ที่ดีเกิดขึ้นในห้องเรียน และผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมให้กับนักเรียน ผ่านกระบวนการ 1. การสื่อสารสร้างความเข้าใจ การประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหารครู นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อสร้างความตระหนัก และความเข้าใจเรื่องคุณธรรม ให้ทุกคนรับทราบเป้าหมายที่จะดำเนินการพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่องของนักเรียน 2. การสร้างผู้ปกครองแกนนำร่วมส่งเสริมนักเรียนเชิงปฏิบัติการ ตามกระบวนการพัฒนา Kids BKM MoDeL ที่ร่วมสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นณที่บ้าน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องยั่งยืน 3. การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการ 1. การวิเคราะห์ 2. ร่วมวางข้อตกลงในการทำกิจกรรมนั้นๆ 3. การร่วมกันวางแผน รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มอย่างมีน้ำใจ 4. ร่วมกันตัดสินใจและลงมือปฏิบัติในสิ่งที่ร่วมกันวางแผน ฝึกความมีวินัยในการลงมือปฏิบัติ เช่น การต่อแถว 5. ร่วมกันรับผิดชอบผลลัพธ์ ตรวจสอบความถูกต้อง หรือการสะท้อนแผนงานที่ดำเนินการไป ซึ่งอาจจะได้คุณธรรม เช่น ความมีสัมมาคารวะ ความมีวินัยในการรอคอยการสรุปของเพื่อนแต่ละคน หรือความพอเพียงในด้านการใช้เหตุผลองค์ความรู้ในการสะท้อนผล 6. การทำอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย ผลการดำเนินการ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ที่ดีเกิดขึ้นในห้องเรียน คิดเป็นค่าเฉลี่ยในการส่งเสริมและพัฒนาอันได้แก่ ความพอเพียง ค่าเฉลี่ย 90 ความมีสัมมาคารวะ ค่าเฉลี่ย 98.6 ความมีน้ำใจ ค่าเฉลี่ย 92 และความมีวินัย ค่าเฉลี่ย 97.3 จะเห็นได้ว่าการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผลไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสถานศึกษา แต่นักเรียนนำกลับไปปฏิบัติที่บ้าน ในด้านการรู้จักช่วยเหลืองานบ้าน ความมีวินัยในตนเอง ในการรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองขณะอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ปกครองกันครับ
ก็มีการแบ่งปันของอะไรต่ออะไรที่ว่าเป็นของกินของใช้อะไรแบ่งปันให้คนอื่น แล้วก็ พบเพื่อนที่ว่าเพื่อนก็รู้จักที่ว่า จะช่วยเหลือ ทางบ้านช่วยเหลืออะไรเพื่อนเพื่อนที่ว่าทำอะไรก็จะช่วย
เป็นเด็กดีค่ะ ช่วยงานบ้าน ไม่ต้องพูดก็เขาก็ช่วยค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้อยากรู้ว่าบิ๊กเป็น คนมอญซึ่งมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนไทยอ่ะมีความแตกต่างหรือว่าบิ๊กอะไรมาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมครับ
ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาไปแล้วเขามีความสุขคุณครูใจดี อาหารก็อร่อยค่ะ มีเพื่อนที่ดีด้วย
ปีนี้นะไม่ให้ไปก็ตายเลยแหละ ถ้าบอกเอออยู่2 วันเสาร์อาทิตย์เขาบอก
แต่ปีนี้ตื่นก่อนแม่นะ
โอ้ยเหงา เหงาจะตายอยู่บ้านเขาบอกอยู่โรงเรียนมีเพื่อนเยอะ เขาอยากไป ตอนคืนก็ไหว้พระอันเนี้ย เขาไหว้พระที่โรงเรียนอ่ะเออเวลานอนที่บ้านเขาก็พูดภาษาไทย
นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผลงานออกไปทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อมุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลง และแนวทางในการประยุกต์การพัฒนา คุณธรรมคู่วิชาการให้เกิดขึ้นในตัวของนักเรียน เรียนดี และมีคุณธรรม จากการดำเนินงานที่นำเสนอ ใช้ภายใต้หลักการที่ว่า Kids BKM MoDeL มุ่งส่งเสริมเด็กให้มีพัฒนาการตามช่วงวัย อย่างมีความสุข และเท่าเทียม เด็กคือผู้เรียนรู้ ครูจึงเป็นโค้ชให้เด็กในการเรียนรู้